วายโดนแบน โง่
ไอ้เหี้ย ม่วงแดงแดง
ให้ยีนมั้งดิ
ไม่เอาเราสีฟ้าไม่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 
ดิ
วิ่งลง วิ่ง
โอ้ ไม่ทัน
โอ้ยสเต็ปแชมป์โลก เออ เย้สเต็ปแชมป์
นั่นไงบินอยู่เลย
กระเด็น
กินกันอย่างทั่ว
ยิงเลย
ลุยลุย
คุย
ไม่นะลูกอย่างงามเลยเมื่อกี้ธงแบบถวายพาน
เรียบร้อย
เย้
เรียบร้อย
เฮ้ยไอเทพ
เราจะเก็บระเบิดไว้ใช้
เอาที่มีโปโกสโก
2,000 years later.
ทีสูสีว่ะสูสี
ลงมา
วิ่ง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 ไปแล้ว
โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว
ไอ้เหี้ยสองคนนั้นแม่งวิ่งเร็วคู่เลยเหี้ยเฮ้ยกูวิ่งไงดันวะ
แย่แล้วแย่แล้ว
นี่สกัด ยิงบล็อกว่ะเจยิงบล็อก
เฮ้ย เฮ้ยโคตรลุ้นเลยโอ้โหกระเด็นเอ๊ะ
กูจะตายหาแล้ว
อุ้ย
กูจะตายหาแล้ว
กูบ้า
ตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยสไตล์กู
เฮ้ย
ไม่น่าหมดละสิสาว ไม่ใช่
บินบินบิน โอ้ยเฮียกูโดนโกชน
โดนตัวแล้วไง ไม่โดนด้วย ยิงเข้าไปเลยอ้าวไม่เข้า
โอ้ย
อุ้ย
ตัดแล้ว
อุ้ยเชี่ยยิงได้เฉยเลย วิ่งสู้มาแล้วเออ วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยว้าว
เออ
2 hours later.
โอ้ นิดเดียว
ไอ้ขาวอยู่หลังสุดไอ้ขาวอยู่หลังสุด
กูได้บอลกูได้
ไอ้ขาวอยู่หลัง
โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปเจ๊ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเหี้ยไม่ทันขอโทษ
สวยเซะส่งเคลียร์ส่งเคลียร์เคลียร์มันอยู่เยอะเคลียร์
นาย เปิดไม่ถึงเว้ย
ไม่เป็นไร นี่นี่
อุ้ยหลบไม่ทัน
หยุดโอ้โห
สไลด์แม่งกันจังวะ
อ๋อ เอ้ยเฮียไอ้ติด ติด
โอ้โหใครปาระ
เด็ก30 วิ
เสียบดิ
ไปเลยเซอุ้ยอุ้ยมึงไม่โดนมึงไม่โดนโอเคเออหมูอย่างโล่งไอ้ขาววิ่งไม่ทันไอ้ขาววิ่งไม่ทัน มึงต้องยิงไกลอย่างเดียวตรงเนี้ยมึงต้องยิงไกลอย่างเดียวสวยสวยขาวล้มขาวล้มสวย
เอ้ย
เสมอ
ว่าไอ้เหี้ยแล้วประตูสุดท้ายเนี่ยนะ10 วิมันไม่ได้ยิงเราหรอก
เออว่ามี sudden death ต่อ
โอ้ยผีเหี้ยผี
ยิงยิงยิงแจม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 แล้ว มันอยู่สี่ตัว
พวกมึงมี ulti ป่ะ
เราได้เราโล่ง เราได้เราโล่งเราได้เราโล่งยิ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 ง
โอ้ย
โดนลุม
ulti กูไม่มา มันจะมาแล้ว มาดิ
ขาวขาว
โอ้ไม่
เหี้ยไม่กูขอโทษ
เรียบร้อย
ไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไร
ออกเขาบน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปดีดีไป
ระวังระวัง
ระวัง
เออไปดีดี
คนมาแล้วมีคนมาแล้ว
ชนะที่ ชนะสักที เฮีย
แกลบ